ก่อนจะไปเมาส์กับแม่ แม่ขอความกรุณาช่วยกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ที่ MY CHANNEL Official ให้แม่ด้วย ขอบคุณค่ะ อ้อยเคยรู้มั้งไหมว่าลูกโดดเรียนไม่โดดเรียนยังไง
ไม่เคยรู้อ่ะ
<laughs> มารู้รายการนี้แหละ <laughs>
ในกองละครเขามีอะไรเหรอ
เขามีพระเอกงานดี
พระเอกหล่อเนาะเดินมาแต่ไกลเนี่ยโอ้โห
ตัวก็เลยได้คุยกับแม่ พระเอก อยู่ๆแม่ก็กลับใจไงไม่รู้บอกว่าห้ามชอบพี่ตรงนะพี่ตรงเจ้าชู้
เขามาคุยประวัติเขาให้เราฟังเราก็รู้สึกว่าโอ้พี่ตรงคุยทีละ10 คนพี่ตรงคุยยังไงอะไรเงี้ย
ใจหรือว่าน่ารัก
ขนาดพ่อมึงเป็นพระเอกแล้วหน้าตาไม่ได้หล่อเท่าตรงๆยังโอ้
แต่หนูจะบอกให้ว่าแม่หนูไม่เคยแบบตามนะคะแต่ผู้หญิงพวกนั้นน่ะชอบทักแม่หนูมาเป็นเมียน้อยอย่ามั่นค่ะดูตัวเองค่ะส่องกระจกค่ะ
ว้า มีใครส่งข้อมูลอะไรมาให้เราไหม
ถ้าเจอก็จะเหมือนเบสนั่นแหละ
ตบ
ใช่ ไม่เหลือ
เขาพูดว่าอะไรพูดกับด่าแรงที่สุดอะด่าว่าอะไร
เขาบอกว่าอย่ามาทำส่งๆแล้วก็กลับไปทำ YouTube หนูมีเงินมากเท่าไหร่หนูก็ไม่สามารถเอาชีวิตยายกลับมาได้
สนับสนุนโดยลูกชิ้นเนื้อโกเด้งและลูกชิ้นหมูโฮเด้ง
ใหม่ทิปโก้อิซี่ซ่าถึงใจสนุกได้ไม่ยั้งแบบศูนย์แคล
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเม้าท์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิ้ม รายการที่จะพาไปเมาส์ในเรื่องที่ใครไม่รู้ แต่แม่รู้ค่ะ วันนี้มีนัดกับสองแม่ลูกเป็นปลื้มแทนแม่เขาที่ได้ลูกสาวทั้งสวยทั้งเก่ง ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเลี้ยงลูกเขายังไงถึงได้ดีขนาดนี้ วันนี้เราไปคุยกับตัวเป็นๆของเขากันเลยนะคะ แม่อ้อยและน้องเบสแห่งบ้านคำสิงห์สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
อย่าลืมดูให้จบนะคะ ท้ายรายการเรามีของรางวัลมาแจก อ้อยไม่ค่อยออกรายการเท่าไหร่ทำไม
เขินค่ะ
เขินได้แล้วก็ออกจะสวยขนาดนี้
ไม่รู้
แบบไม่รู้จะพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะเป็นคนพูดไม่เก่งแล้วก็เขินด้วย
โอ้ยอย่ามาตะกี้เห็นเมาส์กับช่างหน้าช่างผมไม่หยุด
ถ้าเมาส์อ่ะข้างนอกได้แต่พอมีกล้องปุ๊บอ่ะเห็นไหมเลเวลเขาจะแบบลงมานิดนึงน้ำเสียงเขา
เรื่องเมาส์นี่
energy เขามันจะลงมาอัตโนมัติ
เบสเขาให้มาชมแม่หรือเปล่าวะ ให้มาขายแม่ไงวะเนี่ย
เขาสวยขนาดนี้เขาก็ไม่ได้คนธรรมดานะคะ เคยเป็นอะไรนะ เคยเป็นอะไรนะ
โอ้ยสมัยเด็กๆเลยค่ะสมัยเด็กๆเลยอายุ16
เคยเป็นอะไร
17เคยเป็นนางสงกรานต์อะไรประมาณนี้
จังหวัด
ชัยภูมิค่ะ
นะ เขาก็ไม่ธรรมดาจบอะไรมา
ค่ะ จบม.6 ค่ะแล้วก็
อ๋อจบม.6 มา
เหมือนจะแบบเข้ามาซ้อมบาสที่กรุงเทพ
มาสาย
กีฬาใช่มาซ้อมบาสที่กรุงเทพแล้วก็เผอิญไปเจอพ่อเขาก่อนก็เลยไม่ได้เรียนแล้วก็
นักกีฬา เอาผัวซะก่อนนะคะ
ใช่ประมาณนั้น
พระเอก
แล้วเวลาเลี้ยงลูกเราเลี้ยงไงนะ
ให้ยายเลี้ยงค่ะตั้งแต่อนุบาลเลย
อืม
ใช่เพราะว่าพ่อกับแม่ทำธุรกิจหมูกระทะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเขาจะเปิดแบบตอนเช้าก็ต้องเตรียมของตอนเย็นคือร้านปิดแบบตีสองตีสามซึ่งหนูก็หลับแล้ว
ใช่ก็นอนแล้วตอนเช้าเขาต้องไปโรงเรียนแล้วเราก็ยังไม่ตื่น
ใช่ ก็จะเป็นยายค่ะที่คอยปลุกไปโรงเรียนอาบน้ำทำกับข้าวให้อะไรเงี้ยเป็นพ่อกับยายขับมอเตอร์ไซค์ไปอะไรเพราะ
แล้วใครไปส่ง เวลาเขามีงานโรงเรียนน่ะ
งานโรงเรียนหนูจะไม่ค่อยแบบให้ที่บ้านไปเท่าไหร่
เวลาเขาเรียกพบผู้ปกครองใครไป
แม่ไปแต่เรียกคบไปแต่งานแบบวันแม่วันอะไรไม่เคยไป
แม่ไป วัน ไม่ไป
เดี๋ยวก่อนอ้อยวันแม่เราไม่ไปได้เราเป็นแม่ทำไม
ไม่รู้อ่ะมันเข
ไม่แต่ว่าหนูไม่ซีเรียสเลยเรื่องกิจกรรมโรงเรียนเพราะหนูรู้สึกว่าคือแม่
น
อืม
เราคืออยู่บ้านอยู่แล้วกลับมาไหว้ที่บ้านก็ได้แต่ว่าทุกเทศกาลหนูกลับมาไหว้แม่อยู่แล้ว
อืมอืม
ใช่ไหว้ที่บ้านค่ะแต่ที่โรงเรียนคือหนูรู้สึกว่าเฉยๆ
อ้อยเคยรู้มั้งไหมว่าลูกโดดเรียนไม่โดดเรียนยังไง
ไม่เคยรู้อ่ะ
<laughs> มันรู้รายการนี้แหละ <laughs> แต่เราโดดก็คือ
โดดไปไหนวะ
เราจะเจอ ใช่หนูโดดหนูแบบว่าห
เจ๊
นูไม่อยากเข้าเรียนหนูก็เดินไปมาอยู่ที่ตึกอะไรเงี้ย
อ๋อยังอยู่ในโรงเรียนหนูไม่ได้โดดออกไปนอกเรียน
หนูไม่เคยปีนรั้วเพราะว่าโรงเรียนหนูอ่ะคือข้างหลังโรงเรียนจะเป็นทุ่งค่ะถ้าปีนไปกว่าจะผ่านทุ่งมันอันตราย
อ๋อ เบสขึ้นรถเมล์ไม่เป็นเพราะเราเลยมั่นใจว่ายังไง
ใช่ใช่หนูแต่หนูขึ้นรถเมล์ไม่เป็น
ยังไงก็ไม่มีทางโดดเรียนแน่
คือขึ้นได้เคยขึ้นแต่เพื่อนต้องพาขึ้นไม่สามารถที่จะต่อสายเองได้เพราะว่าดูไม่เป็นอะไรเงี้ยแต่ถ้าขึ้นกับเพื่อนอ่ะขึ้นได้
อืมอืม ค่ะ
ต้องมีคนนำทางอะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะอ้อยรู้ความจริงแล้วก็ไม่เป็นไรเพราะลูกก็ไม่ได้หนีไปไหน
ใช่เพราะ
ใช่ใช่เพราะว่าพอสุดท้ายแล้วเกรดเฉลี่ยมันก็โอเคตอบโจทย์จบมหาวิทยาลัย
กรุงเทพ
มกรุงเทพจบ
มอง
3.9 เกรดดีแต่วีรกรรมเยอะ
3.9 เราก็คิดว่าแบบ
อะไรทำอะไรทำอะไร
สมัยเด็กๆอ่ะมีแฟนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหนูว่าเดินจับมือกับแฟนที่โรงเรียนแล้วก็โดนครูห้องปกครองด่าว่าทำไมเดินจับมือกับผู้ชายแบบนี้ในโรงเรียนไม่ได้นะจะโทรฟ้องแม่เธอ
อ้าวไม่จับมือแล้วจับอะไรอ่ะ
<laughs>
รู้แล้วรู้มันได้มาจากไหน ได้มาจากแม่นี่เอง
ไม่น่าจะคือจับมือแบบจับตรงถนนข้ามถนนน่ะแล้วครูก็ด่าเลยว่าให้ผู้ชายจับมือทำไมแล้วหนูก็เลยบอกอ้าวก็ผู้ชายเขาเป็นคนจับหนูไปเองหนูไม่ได้แบบว่าเธอจับมือฉันหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
จะปวดหัวแม่ลูกคู่นี้ อืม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  อืมอืม
ก็ต้องด่าผู้ชายสิคะมาด่าผู้หญิงได้ยังไง
จำไว้เลยนะว่าต้องด่าผู้ชายนะคำนี้จำไว้นะเดี๋ยวดูนะ <laughs> แม่ลูกคู่นี้ แล้วตอนเขาเด็กๆเขาหน้าตาสวยอย่างนี้ตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหม
ตอนเด็กๆก็หน้าตาสวยนะคะคือเราเห็นแววตาโตจมูกโด่งปากเล็ก
แต่นี้คือไม่ได้ทำอะไรเลย
ปาก
ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะของจริงหมดเลย
ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ เราเห็นแต่ว่า จะมาติเรื่องผิวคือตอนเด็กๆผิวดำ
แม่ขัดผิวให้ค่ะ
ก็เลยแม่พยายามแบบทำยังไง
ปั้นเป็นอะไรแล้วปั้นลูกเป็นอะไร
อยากให้ลูกเป็นดารา คือเรามองว่าแบบลูกเราสวยแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าติดแต่เรื่องผิวแล้วก็เรื่องบุคลิกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ตรง เออ ค่ะ
ก็เลยแบบว่าหาอะไรให้ลูกกินเพื่อจะบำรุงผิวมั่งอะไรเงี้ยขัดผิวมั่งอะไรเงี้ยค่ะ
ขัดผิวบำรุงผิวกินวิตามินกินอะไรไป
ค่ะ จากแบบซ้อมมวย
ซ้อมมวย
คือหนูโตมาแล้วพ่อมีค่ายมวยอยู่ข้างๆบ้านค่ะหนูโตมาในท่ามกลางผู้ชายเลยนะคือใช้ชีวิตอยู่แต่ค่ายมวยอยากไปไหนก็ต้องบอกพี่นักมวยพี่นักมวยซึ่งผู้ชายก็จะรุมเราแบบพาน้องเบสไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยจะห้าวมากค่ะคือตอนเย็นก็คือจะแบบออกกำลังกายต่อยมวยกับพี่นักมวยเล่นอะไรเงี้ยแล้ว
อืม
เตะกระสอบเลยปั้งปังเลย
แม่กับพ่อไม่อยากให้เป็นทอมอยากให้สวยพ่อกับแม่ก็เลยส่งไปเรียนรำไทยเ
เรียน
เขาให้เรียนอะไร
รียนร้องเพลงก็ให้เรียนค่ะเพราะตอนแรกร้องไม่เป็นเลย
เต้น เรียนกีตาร์
เรียนขี่ม้าเรียนฟันดาบ
เอาไปทำอะไร
เรียนขับรถเขาบอกว่าการที่เราจะเป็นนางเอกละครเราต้องบูได้ขี่ม้าก็ต้องขี่เป็นเผื่อเราได้หนังแบบว่าเอ้ยอยุธยา อะไรเงี้ยรัตนโกสินทร์อะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วเราก็เลยต้องฟันดาบ
เราต้องควบม้าเป็นแล้วก็ฟันดาบหนูก็ไปเรียน3ขุมเลยค่ะแม่หนูทำเป็นหมดเลย
แล้ว เออ
แล้วก็คิวบูขึ้นสลิงโหนสลิงทำเป็นหมดเลยเพราะว่าแม่ให้ไปเรียนหมดเลย
เออ หนูอยากเป็นอะไรกันแน่เขาสอนพ่อแม่ก็บอกให้เรียนนู่นเรียนนี่แหละจริงๆแล้วหนูอยากเป็นอะไร
หนูไม่มีความฝันเลยนะว่าอยากเป็นอะไรหนูแบบ
เวลาที่ตอนเด็กๆ
หนูคิด
ครูถามหนูตอบว่าอะไร
กอบพ่อกินค่ะกอบพ่อกินค่ะ ไม่มีความคิดว่าอยากจะเป็นแบบพยาบาลเป็นครูเป็นหมอเป็นตำรวจอะไรไม่มีเลยค่ะหนูแค่คิดว่าทุกวันนี้หนูใช้ตังค์พ่อแล้วหนูก็สบายดีอยู่แล้วหนูก็อยากเป็นแบบนี้ต่อไป
ใช้ตังค์เปลืองไหมตอนขอตังค์พ่อใช้
โอ้เป็นคนที่ไม่ค่อยใช้ตังค์เท่าไหร่
หนูกินไม่เป็นอ่ะเช่นกินของหรูอะไรอย่างเงี้ยหนูกินไม่เป็น
จริงเหรอ
จริงๆค่ะ
ใช่หนูชอบกินข้าวมันไก่
โอมากาเสะเธอชอบไหม
หนูกินไม่เป็นไม่เคยไปกิน
จริงค่ะ
จริงจริงอะไรปลาอูนิปลาไหลอะไรมากินไม่เป็นค่ะ
เอ็นดูตรงนี้ แล้วเงินเราหมดไปกับอะไร
ถ้าให้ไปกินหนูไม่กิน
นี่ไงคะพวก
เสื้อผ้า กระเป๋า
เนี่ยนะนี่เซอ
อะไรเงี้ย
เครื่อง
รี่
เครื่องประดับ
ประดับ อ c เซสซอรี่ต่างๆ
ใช่อันนี้มาซื้อตอนเรามีตังค์แล้วแต่ตอนที่เราขอตังค์พ่ออะไรเงี้ยเราก็ธรรมดาไม่ได้ใส่อะไรเงี้ยไม่มี
ไม่ได้เคยไปร้องขอเอากระ
ใช่ใช่ใช่
เป๋าแบรนด์เนม
ค่ะ
ไม่ค่ะ
เอออันนี้น่าเอ็นดูแล้วเอาลูกไป audition ไป cast ตัวไปอะไรที่ไหนไหมอ้อย
เดินสายเลยค่ะตอนนั้นเดินสายจนท้อแล้วก็
ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้เลย
เริ่มให้ลูกไปเดินสายตั้งแต่อายุเท่าไหร่
11 ค่ะ
โอ้ตั้งแต่แบบประกวดร้องเพลงนะคะตอนนั้นอ่ะ
11
เราก็กล้าเนอะพาลูกไปประกวดร้องเพลง
11อ่ะ
ที่ท้อเพราะว่าไปแต่ประกวดร้องเพลงเหรอไม่ประกวดนางงามประกวดอะไรอะ
พ่อยังใจไม่ถึงเพราะนางงามต้องใส่ชุดว่ายน้ำมันยุ่งยากก็เลยแบบนางงามคือตัดไปก่อนก็คือจะเน้นเป็นแบบว่าไป cast หนู cast หมดเลยนะละครซีรีส์โฆษณาอะไรอย่างเงี้ย
ได้มั่งไหม
ไม่ได้แล้วก็มีส่วนหนึ่งที่ได้แต่ได้เป็นแบบตัวประกอบตัวรองสมทบอะไรเงี้ยแล้วพ่อบอกว่าไม่ได้ถ้าได้ต้องได้นางเอกเท่านั้นหนูก็เลยแบบถ้างั้นเราก็พอพักเพราะว่าเราแบบไป
อืมอืมอืม
cast มาหมดแล้วเราคงไม่ได้แหละเป็นนางเอกก็เลยเลิก cast เลยค่ะเลิกไปประมาณปี2ปีก็มาทำ
แล้วทำอะไรต่อ
YouTube คือพ่อเป็นคนมาจุด
พ่อกับแม่
อ่า
ประกายว่าแบบทำ
อืม
YouTube เนี่ยได้เงินเราก็เลยแบบมาสายนี้เลยคือตั้งใจทำ
อืม
YouTube เลยค่ะทำจนผู้ใหญ่ช่องในช่องวันเห็นคือผู้ใหญ่เห็นก็เลยให้มาเป็นนางเอกละคร
อืม ถึงเวลาไปเล่นละคร
ค่ะ
แล้วในกองละครเขามีอะไรเหรอ
เขามีพระเอกงานดี
<laughs> เกลียดลูกสาวทำเสียงสูง เนี่ย
ตอนเล่นใหม่ๆ
ไม่เอาแม่ ไม่อยากเล่นแล้วพอแล้ว
ไม่อยากเล่นโดนดุบ่อย
เขาพูดว่าอะไรพูดกับด่าแรงที่สุดอะด่าว่าอะไร
เขาบอกว่าอย่ามาทำส่งๆแล้วก็กลับไปทำ YouTube
ยกระดับความพรีเมียมกับบุฟเฟ่ชาบูสไตล์ไต้หวันที่ชูชาบู อร่อยมากยิ่งขึ้น ด้วยวิธีสไลด์เนื้อแบบพิเศษจนได้เนื้อชู 0.6 ที่นุ่มละมุนลิ้นจนหยุดกินไม่ได้ ให้คุณอิ่มคุ้มแบบไม่จำกัดจำนวนคำเอาใจคนรักชาบูแล้ววันนี้ ที่ชูชาบูทั้ง 3 สาขา
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด เครื่องสำอาง BSC เปลี่ยนคุณให้สวย
เขาพูดว่าอะไรพูดกับด่าแรงที่สุดอะด่าว่าอะไร
เขาบอกว่าอย่ามาทำส่งๆแล้วก็กลับไปทำ YouTube แต่หนูไม่
แล้วเราไง
ได้ทำส่งๆนะหนูทำไม่เป็น ก็เลยแบบเฮ้ยต้องเอาชนะให้ได้ต้องเล่นให้ได้อะไรเงี้ย
ทำไง
ในขณะเดียวกันก็คือไม่อยากไปกองด้วยเพราะว่าไม่อยากโดนด่าแต่ว่าพอพระเอกจีบก็เลยอยากไปกอง
พระเอกหล่อเนาะ
แต่ว่าพระเอก ตัวเขาเลยได้คุยกับแม่
เดินมาแต่ไกลเลยโอ้โห
ฉันชอบจริงๆเลยอะทำไมชอบผู้ชายตรงนี้เราชอบผู้ชายตรงนี้เหรอ
เขาแบบเป็นคนมีสัมมาคารวะแล้วเป็นคนนอบน้อมเขาแบบว่าแม่อะไรแบบใช่ใช่
เขาเข้าไปคุยกับแม่ก่อน
อ๋อเขามาคุยกับเรา
ค่ะเขา ใช่
ใช
ก่อน
ใช่ค่ะแล้วแบบผู้หญิงมีผู้หญิงนู่นนี่นั่น
่ ก็คืออยู่ในกองอ่ะเก้าอี้หนูอยู่ตรงนู้นใช่ปะแต่เก้าอี้พี่ตรงอยู่ตรงนี้แล้วเก้าอี้แม่หนูอยู่ตรงนี้แล้วเขานั่งคุยกัน
ใช่อยู่งี้เลยค่ะนั่งคุยกันอย่างนี้เลย
ตกลงแม่ใครใช่ไหมที่นั่งอยู่เฝ้าอยู่เนี่ยแม่ใคร
ใช่ในกองก็คือเป็นอย่างนี้
เอาแล้วให้แม่เล่าก่อนก็คือคุยกัน
นี่นะบอกว่าไม่อยากออกทีวีไม่รู้จะคุยอะไรเครื่องติดแล้วห้ามไม่ได้แล้วมา
ไม่ละ ไม่ใช่ค่ะก็คือคุยกันกับพี่ตรงแล้วพี่ตรงเขาเล่าประวัติเขาให้เราฟัง
ค่ะ
แล้วพอเลิกกองถูกไหมคะขับรถไปส่งลูกอ่ะ ก็คุยกับลูกว่าเบสอย่าชอบพี่ตรงนะเว้ย
ไม่หนูขอค้านก่อนค่ะคือตอนแรกอ่ะที่พี่ตรงเขามาดูแลหนูอ่ะแล้วเขายังไม่ได้สารภาพว่าเขาชอบหนูคือเขาก็จะแบบเอาน้ำมาให้ซับหน้าให้อะไรเงี้ยแล้วแม่หนูก็จะสังเกตแล้วแม่หนูก็จะขึ้นรถปุ๊บก็จะบอกว่าเนี่ยแม่เห็นเขาไม่ได้เอาน้ำให้ใครเลยนอกจากเบสเขาไม่ซับหน้าให้ใครเลยนอกจากเบสอะไรเงี้ยเขาต้องชอบเบสแน่ๆแม่บิ้วหนูแล้วหนูก็เลยได้คุยกับพี่ตรง
อืม อืม
คือเราไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกันถูกไหมคะแต่ว่าเราคุยที่กองเนี่ยเขามาคุยประวัติเขาให้เราฟังเราก็รู้สึกว่าโอ้พี่ตรงคุยทีละ10 คนพี่ตรงคุยยังไงอะไรเงี้ย
ไม่คือตอนแรกหนูไม่ได้ชอบพี่เขาทำไมไม่บอกทำไมไม่บอกหนูพอหนูมาคุยกับพี่เขาแล้วบอกให้หนูเลิกชอบพี่เขามันก็ไม่ทันแล้ว
คุยกันแล้วคุยกันแล้ว
ก็เราแม่ไม่รู้ดิว่าเราคุยอะไรกับเขาอ่ะเราก็ไม่ได้คุยให้แม่ฟังว่าเบสคุยกับพี่ตรงอยู่นะอะไรอย่างงี้
เดี๋ยวก่อนอ้อย
ฮะ
ทำไมเรากลัวอะไรนักหนาผู้ชายเจ้าชู้
ความเป็นพระเอกอ่ะขนาดพ่อมึงเป็นพระเอกแล้วหน้าตาไม่ได้หล่อเท่าตรงๆยังโอ้
ใจหรือเป็นอะไร
พอคนเรายิ่งแบบมีชื่อเสียงยิ่งดังอ่ะมันยิ่งน่ากลัวเพราะผู้หญิงเขาจะเข้าหา
แล้วเราจับได้มั้งไหม
โอ้ยเยอะเพียบ
แต่หนูจะบอกให้ว่าแม่หนูไม่เคยแบบตามนะคะแต่ผู้หญิงพวกนั้นน่ะชอบทักแม่หนูมาเป็นเมียน้อยอย่ามั่นค่ะดูตัวเองค่ะส่องกระจกค่ะอย่ามั่นอย่ามั่นอย่ามาทักและอย่ามามั่นค่ะ
ว้า มากเนี่ย
ไม่ตอนเรายังไม่เกิดอะตาม แต่พอเราเกิดเราก็ไม่ตามแล้ว
เคยเจอจังๆไหม
รู้ว่าเป็นใครแล้วก็ขี่รถตาม
รู้ได้ไงจะตามตอนไหน
ก็รู้แว่วๆว่ามีคนนี้นะอะไรนะเราก็ขี่รถไปเลยค่ะไกลขนาดไหนก็ไปต่างจังหวัด ไปเหนืออะไรเงี้ยก็
ไปเจอไงสภาพเป็นยังไงสถานการณ์
ไป คิดว่า ถ้าเจอก็จะเหมือนเบสนั่นแหละ
ตบ
ใช่ ไม่เหลือ
แล้วเราเจอไหม
แต่ไม่เจอใช่ไหมเราไม่เจอใช่ไหม
เจอแต่สมรักไม่เจอผู้หญิง
ก็ตบสมรักอ๋อไม่ได้ไม่มีหลักฐาน
ทำไมถึงจะไปตบผู้หญิงไม่ตบผัวเรา
ตบ
ตบมันก่อนไงคะเดี๋ยวมันหนี
ใช่
เพราะว่าไอ้ผัวเราเนี่ยเดี๋ยวค่อย
ที่
เดี๋ยวค่อยตบ
มาจัดการทีละใช่
เจอที่ไหนก็ได้เจออยู่แล้วต้องตบผู้หญิงก่อน
พูดถึงเรื่องความเจ้าชู้ของผู้ชาย แม่เราก็มีประสบการณ์ว่าตบเป็นตบนะถ้าเกิดเจอเวลาเราเจอตรงๆเราคุยกันตรงๆไหมว่าพี่ตรง
ค่ะ
นี่หนูขอนะเรื่องเนี้ย
บอกหนูบอกว่าได้หมดเลยหมายถึงว่าขออย่างเดียวแบบอย่าคุยกับคนอื่นอย่านอกใจอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าทำแล้วอ่ะหนูบอกว่าหนูจะไม่รอใต้เตียงดาราหรือเจ๊หมอย หนูจะหยิบกล้องตัวเองขึ้นมา แล้วก็ลง YouTube หนูเลยเพราะว่าตอนรักกันเราก็ประกาศให้คนทั้งประเทศรู้ถ้าเราเลิกกันเราก็ต้องให้เหตุผลเขาด้วยว่า ค่ะเกิดจากสิ่งนี้แหละค่ะ
มีใครส่งข้อมูลอะไรมาให้เราไหมเคยมีบ้างไหม
ไม่เคยมีแบบส่งมาเป็นหลักฐานแต่ว่าเคยพูดอะไรอย่างเงี้ยอย่างตอนเนี้ยเชื่อว่าก็ต้องมีสาวๆมาคอมเมนต์อู้ตรงๆเคยทักมา เอาหลักฐานมาเลยก่อนหน้าหนูไม่นับขอแบบปัจจุบันว่าตอนคบกับเบสคำสิงห์เนี่ยตั้งแต่วันที่ 9 มีนาคม พ.ศ. 2564 ถ้าตรงๆทักคุณไปคุณส่ง direct IG มาเลย
สนับสนุนโดย
เวลาเปลี่ยนมั่นใจไม่เปลี่ยน ไทรลาจีน่า
โซยูมาร์กส่งตรงถึงไทยไม่ต้องไปไกลถึงเกาหลี
ตั้งแต่วันที่ 9 มีนาคม พ.ศ. 2564 ถ้าตรงๆทักคุณไปส่ง direct IG มาเลย
อ้าวเขาก็เป็นคนตรงๆนะ
ค่ะ ใช่หนูเป็นคนแฟร์ๆอยู่แล้ว
ตรง แฟร์นักเลงนักเลงคุยให้รู้เรื่องก่อนเดี๋ยวค่อยต่อยอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ถามกลับมาถามอ้อยนิดนึงผัวเจ้าชู้นี่เรารับมือยังไงเราถึงได้สามารถประคับประคองเลี้ยงลูกเราให้แบบว่าตลอดรอดฝั่งมาได้จนแบบอย่างนี้อยู่เราทำยังไง
โฟกัสที่ลูกรักลูกรักลูกที่สุดค่ะ ก็คืออะไรให้มันจบที่เราพอ
หนูว่าแม่เก่งคือแม่มองว่ามีปัญหาสมมติว่าหลุดออกไปว่าพ่อมีกิ๊กนู่นนี่นั่นนะแล้วลูกไปโรงเรียนลูกจะโดนเพื่อนล้อไหมลูกจะอยู่ได้ไหมอะไรเงี้ยหนูว่ามันก็เป็นความคิดที่ถูกต้องแล้วของคนที่เป็นระดับครอบครัวอะไรอย่างหนูเป็นแฟนกันมันไม่ได้มีลูกที่แบบว่าเฮ้ยมาลองรับตรงนี้หรือว่าจะได้ feedback กับตรงนี้อะไรเงี้ยใช่มันคนละแบบกัน
ลูกเป็นผู้หญิงที่เปิดเผย ตรงไปตรงมาเขารักใครชอบใครเขาแสดงออกเงี้ยเราเป็นแม่เรารู้สึกไงบ้าง
อู้ชอบ เพราะว่าแฟนเราไม่เคยทำอย่างนี้ก็บอกเบสอยู่เลยที่พี่ตรงทำกับเบสอะ
เพราะเบสโชคดี
เบสโชคดีเพราะว่าแม่ไม่เคยได้กับพ่อเลยเขามองว่าพวกเราแข็งแรงแต่เขาไม่ได้มองว่าแบบเอ้ยเราเจออะไรมาแล้วเขาเคยทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แต่คือหนูว่าเคยได้ยินพ่อนะคือพ่อก็เคยพูดว่าคือถ้าพ่อไม่รักคือพ่อก็คือไม่อยู่มา30ปีก่อนหน้านี้ก่อนที่หนูจะมีตังค์เขาก็เป็นคนหาเลี้ยงแม่แล้วก็ครอบครัวหนูก็เลยมองว่าการแสดงความรักของพ่ออาจจะเป็นแบบนี้ไม่ได้แบบ
ใช่ใช่
อืม
เป็นการให้ของหรืออะไรเงี้ย
ในมุมมองของอ้อยอ้อยมองว่าเด็กผู้ชายคนนี้ข้อดีเด็กได้เด็ก
เขาดีอะค่ะดีทุกอย่าง
ยังไงเขาดูแลเรา
ดีเอาดูแลเอาใจใส่เบสอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาแบบหาเวลาเขาแบบพอมีเวลาเขาแบบทำอะไรก็ได้กับเบสมีความสุขมาอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาอยู่ข้างๆ
แล้วก็ไม่เที่ยวกลางคืนไม่อะไรค่ะ
เวลาแม่มีปัญหาแม่ก็ปรึกษาลูกเวลาลูกมีปัญหาลูกก็ปรึกษาแม่
ใช่ค่ะ
คู่นี้คือสนิทกันมากเหมือนประหนึ่งแบบเป็นทั้งแม่และเพื่อน
ใช่หนู
แม่ลูกและเพื่อนเพื่อนกัน
ใช่ค่ะหนูยังแบบอยากมีลูกแบบ feel แบบนี้เลยหนูถามแม่ว่าแม่มีหนูตอนอายุเท่าไหร่27หนูก็ยังอยากมีลูกตอนอายุ27เลย จะได้เป็นเพื่อนกัน
เราสองคนมีมุม งองแงงใส่กันไม่มีแบบในมุมเหมือน
ไม่ได้เป็นมุมแบบมุ้งมิ้งนะคะแต่ว่าจะเป็นมุมแบบว่าถ้ามีปัญหาชีวิตคือนั่งคุยกันเลยแล้วก็ให้กำลังใจกัน
คิดว่าเราโชคดีไหม ที่เราแบบว่ามีลูกที่กตัญญูเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวได้อย่างนี้เรารู้สึกภูมิใจไหม
โอ้โหโคตรเลยค่ะโคตรโคตรเลยแต่ก่อนคิดว่าแบบว่าได้สามีเป็นเหรียญทองโอลิมปิกว่าแบบสุดยอดแล้วใช่ไหมแต่นี่สุดยอดกว่า
ครั้งแรกเลยที่ลูกหาเงินได้เลยลูกทำไงกับเรามั้ง
เขาไม่ได้ซื้ออะไรให้ค่ะแต่เขาแบบแม่อยากได้อะไรแม่ไปกดเลยนะ
คือหนูทำ YouTube แล้วพอ YouTube หนูเข้าหลักแสนหมายถึงรายได้ได้หลักแสนอะหนูก็เอาบัญชีหนูทั้งหมดให้แม่ดูแลหมดเลยค่ะ
ตอนแรกๆเลยที่เราได้รายได้มาจาก YouTube เงี้ยบ้านเรามีหนี้ไหม
ช่วงนั้นล้มละลายด้วยค่ะ
ล้มละลายค่ะ
คุณพ่อโดนล้มละลายคดีล้มละลายแล้วก็เหมือนก็พ่อก็ไม่มีบัญชีไม่มีเงินบ้านก็ไม่มีรถก็ไม่มีค่ะตอนออกมาจากบ้านเก่ามีเงินติดบัญชีแบบ 20,000 อะไรเงี้ยใช่ค่ะต้องอยู่ให้ได้
ศูนย์เลยแล้วเขาเป็นคนกู้สถานการณ์กลับมาทุกวันนี้ยังคิดถึงยายเลยว่ายาย เนาะ
ยายเพิ่งจะ
เพิ่งเสียค่ะเมื่อต้นปี
เสียไป
คือเราสบายค่ะมันสบายจริงๆแต่ว่ายายอยู่กับเราไม่ถึงปีนะกับความสบายของเรา
ถ้าตอนนี้ยายอยู่หนูจะทำไงให้ยาย
หนูก็คงจะพายายไปเที่ยวบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคุณยายเขาอยากเที่ยวคือแต่ก่อนหนูมัวแต่คิดว่าแบบเดี๋ยวยายมาปวดขาเดี๋ยวยาย
กลัวยายติดโรคอะไรเงี้ย
ติดเดี๋ยวยายไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยเรามัวแต่ห่วงตอนนั้นมากเกินไปจนไม่พายายไปเที่ยวเลยอะไรเงี้ย
อืม
หนูก็เลยรู้สึกว่าถ้าหนูรู้ว่าแบบจะจากไปเร็วขนาดนี้หนูอยากจะพาไปเที่ยวให้เต็มที่
เรามีเงินแต่เราเสียเงินเท่าไหร่ก็เอาชีวิตยายไว้ไม่อยู่
ตอนที่ ใช่ต อนที่ยายป่วยคือแบบหนูบอกโรงพยาบาลเลยว่า คือเท่าไหร่หนูก็จ่ายวันละแสนนี่คืออย่างต่ำมันมีวันวันหนึ่งอ่ะ700,000วันเดียวนะคะในการรักษาใช้ทั้งหมดไป700,000หนูรู้สึกว่าแบบหนูมีเงินมากเท่าไหร่หนูก็ไม่สามารถเอาชีวิตยายกลับมาได้แต่หนูรู้สึกว่าโอเคหลังจากนี้หนูจะใช้เงินทั้งหมดที่หนูมีเอาความสุขอย่างเดียวเลยหนูจะไม่โฟกัสแล้วว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวทำอันนั้นก่อนเดี๋ยวอันนี้ก่อนเดี๋ยวกลัวนู่นกลัวนี่หนูรู้สึกว่าอะไรที่มีความสุขอ่ะหนูจะทำให้หมดเลยเพราะสุดท้ายตายไปแล้วเงินก็ไม่ได้ไปกับเราเพราะฉะนั้นเก็บให้ได้มากที่สุดเลยความสุขตอนนี้อะไรเงี้ย
อืม นี่ยังปลื้มปิ่มแทนอ้อยว่าแบบ
ค่ะ
เรามีลูกดีมีอะไรที่เป็นห่วงเขาอีกไหมอยากจะบอกเขาอีกไหม
คือ อยากจะให้เบสทำอะไรก็แล้วแต่ค่ะโฟกัสที่ตัวเอง ไม่ต้องโฟกัสคนรอบข้างแล้วก็ทำตามเนี่ยทำตามใจหัวใจเราคืออยากเห็นเบสมีความสุขแค่นั้นนะคะ
เป็นความเข้าใจเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนที่แบบหันกลับมามองในอย่างน้อยที่สุดในจุดจุดหนึ่งว่า คนที่รักเราที่สุดอ่ะก็คือพ่อแม่เราคนที่สำคัญกับเราที่สุดก็คือครอบครัวเราอย่างที่บอกก็คือตายไปก็เอาอะไรไปไม่ด้วยไม่ได้ทำวันนี้ให้ดีที่สุด วันนี้ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณ อ้อยขอบคุณน้องเบสนะคะขอบคุณมากเลยค่ะแห่งบ้านคำสิงห์นะคะ
โอ้ยินดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อิ่มอกอิ่มใจกับแม่ลูกคู่นี้แล้วแต่ท้องไม่ได้อิ่มหิวไปกินกันดีกว่า วันนี้เมนูที่เขายกมาให้เรามีนี่จ้ะเส้นหมี่แกงปูนะจ๊ะกุ้งซอสมะขามผัดชาปลาคังปลากระพงคั่วพริกไทยดำแล้วก็มีนี่เปาะเปี๊ยะทอดใส่ผักขมอบชีสเอามาชิมกันเลยนะจ๊ะเอาอะไรก่อนนี่เลยคั่วพริกไทยดำปลากระพงดีงาม ปลาสดสด ปลาคังโอ้ยน่ากิน กุ้งตัวใหญ่มาก โอ้โห อร่อยลืม โอ้โหเนื้อปูเข้มข้นดูความเข้มข้นของเขา วันนี้เราต้องขอบคุณร้านเดอะทารานะคะตั้งอยู่ที่โครงการบางกอกสแควร์พระราม 3นะคะอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาสวยงามมากเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่เวลา 5 โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนค่ะอร่อยทุกอย่าง มาถึงคำถามท้ายรายการนะคะถามว่าแม่อ้อยให้ลูกเบสไปเรียนอะไรมาบ้างเพื่อเตรียมตัวเป็นดารานะคะทราบคำตอบกันแล้วนะคะเข้ามาตอบได้ที่เพจเม้าท์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมนะคะของรางวัลของเราคือหมอนรองหลังเดลิเซียเดลิเซียหมอนที่ทุกบ้านควรมีค่ะ อาทิตย์หน้าแม่จะพาไปเมาส์กับใครนะคะติดตามได้ทุกวันอาทิตย์เวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 หรือชมย้อนหลังได้ที่ MY CHANNEL Official ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ ไหนจีบนิ้วสิลำไทย
เขาลำสวย
เป็นแล้วตอนนี้
ลำทีไรได้อยู่ตรงกลาง
เวลาคู่นี้เขาทะเลาะกันทีไรเข้าข้างแต่ว่าที่ลูกเขยแล้วเนี่ยไม่เข้าข้างลูกสาวเลย
อย่าว่าแต่แม่เลยพ่อหนูก็เข้าข้างแต่พี่ตรง
โคตรดีเด็ก
เขาดีทุกอย่างยกเว้นเรื่องเจ้าชู้
แล้วหนูบอกพี่เขาหนูบอกว่าหนูไม่ได้ขู่ถ้าเมื่อไหร่ที่หนูจับได้คือหนูก็คือตั้งกล้องเลย
อมรินทร์ทีวี